สวัสดีค่ะ อยู่กับสมร ชาแนลนะ ลุงป้าก็ได้มางานนี้นะคะ งานนี้จัดใหญ่มากเลย YouTube เป็นร้อยๆช่องนะคะ มีช่องทีวีด้วยนะคะ เป็นงานใหญ่มาก มีช่องทีวีและช่อง YouTube เป็นร้อยช่อง ลุงป้าก็เป็นเกียรตินะคะที่รับเชิญมานะคะ ดีใจกับคุณลุงคุณป้าด้วยนะคะ เอฟ ซี ที่ได้เชิญมางานนี้นะคะ นี่คุณลุงคุณป้านะคะ เอฟ ซี อืม
ไม่ลงฮะ แต่เพลงนี้ติดลิขสิทธิ์
มีดารามาด้วยนะคะ เพลงติดลิขสิทธิ์นะคะ ก็เลยเงียบไปนิดนึง คุณลุงคุณป้าก็นั่งอยู่ข้างหน้านะคะนี่ เพลงติดลิขสิทธิ์ก็เลยไม่ได้ยินเสียงนะคะ นางรำก็สวยนะคะ แต่เพลงติดลิขสิทธิ์นะคะ ก็เลยไม่ได้เปิดเสียงนะคะ เอฟ ซี อยู่กับสมร ชาแนลจ้า ลุงป้าก็นั่งอยู่ข้างหน้านะคะ ช่องทีวีก็มีหลายช่องนะคะ แล้วก็มีช่อง YouTube หลายช่องนะคะ อยู่กับสมร ชาแนลจ้า จบแล้วนะคะร้องเพลงก็ จบแล้วค่ะ
ชุดนะครับผมนะแต่บางชุดจะมีเพลงลิขสิทธิ์นะฮะเดี๋ยวก็
ขออนุโมทนาสาธุการ เจ้าคุณวัชรพัฒน์จะได้รำถวายเสียง
นะพี่เสือจะไปตัดทีหลังเนาะนะตอนนี้ก็ดูไปก่อน
วันนี้งานพุทธาภิเษกเทวาภิเษก ปู่ย่าพันล้านรวยรวย มาถวายเสียงด้วยบทเพลงพลิกชีวิต
ปู่ย่าพันล้านรวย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 นะคะ
จากทุกข์ก็ขอให้ยิ่งขึ้นไป
สาธุ
จากรวยแล้วขอให้รวยขึ้นอีกบัดนี้ขออนุญาตเรียนเชิญคุณเรต้าธิดานาคิน
สาธุ
ผู้จะได้รำถวายองค์พ่อปู่แม่ย่าเป็นสิ่งสักการะบูชา
น้องนาริต้านะคะ
การแสดงชุดต่อไปจากคุณริต้านะฮะ
เทิดทูนบารมีองค์ปู่ย่าให้ปกปักรักษา
น้องนาริต้าดัง
เป็น
คุณริ
นะคะ
ลำดับสืบต่อไป
ต้าจาก คุณริต้าเคยไปแสดงที่งานบวงสรวงองค์ปู่สองปีแล้วเนาะนะ
ณการมงคลพิธีในโอกาส
ใช่น้องนาริต้าเคยไปแสดงบ่อย
ข้าพระพุทธเจ้า ริตาธิดานาคี
เพราะว่าเคยไปแสดงวังองค์ปู่สองครั้งแล้ว
จะได้ขออนุญาตเป็นตัวแทน
น้องลิต้าสวยน่ารักนะคะนิสัยดีด้วยค่ะ
อาจารย์ชัดอาจารย์เคพร้อมด้วยลูกหลาน กัลยาณมิตรขององค์ปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมาทุกคนทุกท่านถวายท่าฟ้อนท่ารำเทิดทูนบูชา
ถ้ามีงานบวงสรวงอะไรเงี้ยน้องลิต้าจะได้ไปรำนะคะ
สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์จากการอัญเชิญมาอันมีองค์ปู่ศรีสุโธ องค์ย่าศรีประทุมมาเป็นประธาน ขอทุกพระองค์ทุกพยานปลีเปรมเกษมสำราญเบิกบานใจ
น้องนี่โตเป็นสาวแล้วตอนไปบวงสรวงปู่เขายังเด็กอยู่นะคะ
ในประการนี้ไซ ลูกขอน้อมนำอำนาจบารมีแห่งพระองค์ทรงโปรดเมตตาประทานพร
โตแล้วนะคะโตเป็นสาวแล้ว
ชัยมงคลมหามงคลผ่านการวาดฟ้อนถวายท่ารำของข้าพเจ้าของน้องชับชาพร้อมด้วยทีมงานนาคาภิรมย์น้องหนูนานาคน้อยนาคีจงบังเกิดเป็นมนตราบารมีแห่งองค์ศรีสุโธ
น้องซาชาโตแล้ว อืม สาธุ
องค์ย่าศรีปทุมมาขายทรัพย์ เป่ามนประทานพร ขอจงเป็นความสำเร็จจงเป็นความรุ่งเรือง
เพราะน้องน้องลิต้าเคยมาที่นี่
จงเป็นความมั่งคั่ง
งานองค์บวงสรวงองค์ปู่นะคะ
จงเป็นความมั่งมีจงบังเกิดเป็นโชคลาภเพิ่มพูนพังพูนทวีขอจงบังเกิดมีธุรกิจการค้าการขายมากมายงอกเงยกำไรสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงการชัด
น้องลิต้าธิดานาคีนะคะ เคยรำงานบวงสรวงสองครั้งแล้วนะคะ ที่ลานองค์ปู่ปาริจิตนะคะ
สัญญาณชัดเจนกดหนึ่งให้หน่อยนะครับถ้า
น้องลิต้ารำสวยมาก ช่อง YouTube ก็เยอะช่องอ่านักข่าวก็เยอะนะคะ อืม ลำสวยอ่อนช้อยดีนะคะ
ทัพเวสิทธิศักดิ์ ทัพวิสานุรักษ์รังสรรค์
สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมร ชาแนลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ลาวัน งามวิจิตรพิสพันธ์ ขวัญตา งามพัก ยิ่งชั้นมหาราช งามวิลาสล้ำนามในเกษา งามเนตรยิ่งเนตรในยามมาร งามนาสิกล้ำใน ดุษฎี งามโก งามกัน งามรัก ยิ่งนาม
ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์นะคะ
ใน
อยู่กับสมร ชาแนลขอบคุณค่ะ น้องลาติต้ากำลังรำสวยงามเลยนะคะ
กัลยาณี
น้องลิต้านะคะ
มันมีในชั้น
เพราะน้องลิต้าคนสวยอยู่แล้วนะคะ
ทั้งหกห้องฟ้า หามิได้ ด้วยทรงวิไลลักษณ์ ไพจิตร ใครเห็น เป็นที่ เพ่งพินิจ ทั้งไตรภพจบจิตไม่เทียมทัน
สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ อยู่กับสมร ชาแนลจ้า น้องลิต้าสวยค่ะ
ขายอสิทธิประลองแล ฤาษี ตั้ง มาลา ลงปู่ชาติทาน
แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
กล่าว